เหตุผลเหนือชีวิตนะครับผม มื้อนี้ มีโอกาสได้มาเล่นบ้านห้วยทราย บ้านพี่บ่าววงนะครับ ผมเหตุผลเหนือชีวิตก็ยังอยู่แถวแถวเขื่อนอุบลรัตน์เฮานี่ล่ะ ก็ยังบ่ทันได้ไปไสแต่ว่ามื้อนี้พี่บ่าววงแนะนำว่า มีผู้เฒ่านะครับ มีคุณตานะครับหรือว่าเป็นคุณตานะครับคนหนึ่งเลาเว้าผญาเก่งเก่งครับ ซึ่งสมัยซุมื้อนี้เราสิบ่ค่อยได้ยินแล้ว มื้อนี้ ผมสิพาไปพ้อคุณตาคนหนึ่งเว้าผญาเว้าเป็นเรื่องเป็นราว บ่แม่นผญาเนี่ยบ่แม่นว่าแต่จีบสาวเด้อครับผญาเนี่ยเราสามารถเว้าเป็นเรื่องเป็นราวได้มันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวผมพาไปพ้อกับคุณตาครับผมนำผมมาเลยครับ นี่ก็เป็นบ้านของคุณตานะครับผม พ่อแม่ สงสัยสิแม่นลูกสาวแม่นบ่พี่
เออ
แม่สวัสดีครับแม่หยังน้อ
จ้ะ สมยศจ้า
แม่สมยศ
จ้า
บ้านตาหนูดำบ่ครับ
จ้ามา
โอ้ตาหนูดำตาเราอยู่บ่ครับ
อยู่จ้ะ
อยู่ไสน้อ
อยู่เทิงเรือน
โอ้อยู่เทิงเรือนเนาะ
จ้า
ได้ยินว่าตาเราเว้าผญา
เออเลาเว้าได้อยู่แฮ่งได้มั่งบ่ได้มั่งอันใดยามใดคิดพ้อเลาก็เว้า
โอ้
ห่าลางเที่ยเลาก็ลืมเออจ้าๆไป
พาไปหาคุณตาได้บ่ครับเนี่ย อยู่ไสน้อขึ้นเทิงเรือนเนาะครับโอ้ไปครับ
เทิงเรือนไป
<laughs> เดี๋ยวนำมาเลยครับพ่อคุณตาอยู่เทิงบ้านครับผม ถอดรองเท้าก่อนเนาะ ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับตาหนูดำนะครับโอ้
เออ
มาเยี่ยมคุณตาเบิ่งบรรยากาศบ้าน เป็นตาอยู่ครับพี่น้องครับ
เออขอ
เดี๋ยวเรามาหูจักกับคุณตากันครับคุณตาสวัสดีครับ
ครับครับขอ
คุณตาหนูดำเนาะได้ยินว่าตาเว้าผญา
ตาหนูดำขอประกาศให้รู้บ้านอยู่ตามประวัติ ผมหนูดำซื้อน้ำขนานไว้ตั้งแต่ใดเขาก็เอิ้นหนูดำคือเก่าซื้อบ่หลายอ้ายและน้องผมเป็นลูกผู้น้อยคนไทยหรือว่าไป ต้นกำเนิดตั้งมันอยู่หนองตะนาเขตอำเภอโนนสังผู้ใดก็คงรู้ เดี๋ยวนี้เขามาสร้างปิดพ่องตันปากซองเกิดอุทกภัยน้ำท่วมก็เลยได้แตกกันบ่ว่าบ้านที่ห่างไล่ห่างกันหนี เพราะว่ากรรมเวียนมีจากไปนกคนกำเงินค้ำหลวงหาให้ผู้ใดไข่ก็ได้แน่ ผู้บ่ได้กับพองนั้นนาท่วมอย่างฟรีทรัพย์สมบัติหมู่นี้แนวที่มีชีวิตพ่อที่ติดตามเฮาพันไลไปเจ้านำได้ แนวใดคนเฮาใส่ประจำวันเป็นบางอย่างคือหมออูเองน้ำเอาไปแล้วก็บ่ยังสวนและหัวเฮาปลูกเฮาฝังมีหลายอันหลายแนวหมากผลเป็นต้น มาเล็ดต้นกกกล้วยพ่วมที่งามพ่วมที่ถอกกกบักมีกับพองนั่นกกบักเผากับพองนี่ปั๊บปล่อยไล่หนีขั้นที่เอาไปน้ำเฮ็ดจังไหนที่เอาได้ บางลังคนเพิ่นยืนให้เพิ่นเสียดายส่วนม่อนม่อนเพิ่นสินอนใหญ่ขั้นที่เอาไปน้ำชิดทงสารแม่ม่อนย่านม่อนแจ่มบ่มี ขั้นที่เทมันถิ่มลงเฮือนยันไก่ตอดเพิ่นก็ว่างลงม่อนเล่นไปเบิ่งสวนม่อนมือเศร้าใบพองไฟน้ำตาให้ อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนม่อนอ่อนซ่อนม่อนอ่อนซ่อนไหมบ่ท่านได้พ่อตอนทั้งเฮียนท่านกสิมั่งขนขึ้นรถยนต์เว้ากับลูกและเต้าให้ม่อนแม่สุกเดี๋ยวสาวไหมจึงค่อยไปฝังเท้าลูกก็ว่าอีแม่เอ้ยนัดรถแล้วคันว่าไปราคารถที่เสียถิ่มเป็นยังซี่หมดบ้านทนละวนอนละมังต่างคนก็ตั้งออกจากบ้านบ่มีได้สั่งกันผู้นั่นบ้างผู้นี่บ้างเหลือตั้งแต่เฮียนโตจักที่ไปทางไหนจึงคอยพากันเว้า ผมเลยตกลงได้ไปอาศัยบ้านทงปองว่าอำเภออยู่ใกล้อาศัยพุ่นที่ยอมไข่ตีหลายปีได้ไปอาศัยบ้านทงปองการไปมาสะดวกขึ้นแต่ไล่ดำแต่ไล่ได้ผันตำลง ด้วยเหตุนี้เป็นน้ำทีทำจินเป็นน้ำดินดอนหนาให้หน้าก็มีหน่อยก็เลยถอยตัวใหญ่หัวขึ้นมาแถบใต้เคียนตั้งอยู่หลังโรงเรียนห้วยไส้เป็นสิบ้านอำเภอขึ้นกระดังเดิม บ้านห้วยไส้ก็ตั้งอยู่ใต้เคียนอุบลรัฐติดกันกับริมพ้องกับบ่ไก่พ่อดีการทำพันธไมตรีด้านการงานกับบ่ยาก ทางเกษตรเป็นแห่งของไร่ได้ปลูกฝังง้อยอยู่กับฟองน้ำปลูกรถหดสวนปลูกผักหอมผักเทียมทั่วแต่งแพงเต้าแต่อาหารกับเขาปูปลากหาง่ายยับไปคือไปขายตลาดแรงตลาดเช้าพ่อได้ส่วนเงินด้านทั้งการปลูกเขาติดต่อกับผู้ฝนตกมาลุหลาลังลงทั้งน้ำดินกระดำเสือด้วยพนางามน้ำก็ง่ายคือนี่ความคำปลาไหลกายลงไปไฟกำคำอ้อพันแห่งดีดินแถวแถวแถบนี้บ่แต่พอแต่ทำหน้าการทำสวนหนักดีหลายใส่ปอจะมันอ้อย ตัดปอแล้วว่าเครื่องน้ำน้ำสิแซ่ได้ลอยแพร่พันแพร่ว่าไม่ไผสิเว้าทั้งยันว่าอ้างกันมันก็สุดเท่านั้นตัวบ้านอยู่ของคนขั้นที่ขั้นละหน้านับส่วนทั้งรายได้ มันก็หลายไปหนาพองานทำหลายอย่างมักงานรับจ้างการไฟฟ้าเป็นแห่งหลายมักรายวันก็ได้หรือสิมักรายเดือนจึงตกลงใจคักแน่นอนพุ่มบ้านห้วยไทยค่ำเป็นฐานใต้สะพานบ้านผมอยู่ติดกันกับฟองน้ำก็ได้ช่วยช่วยค่ำห้อนมันบ่มีการค้าขายยังที่แสนสะดวกสบายหลายมาขายงัวขายควายแรงจูงวังคุ้งบ้านจังว่าผู้พันนี่มีทั้งขามไปมาแสนสะดวก รถแล่นแล่นรถยนต์แล่นวืนบืนขั้นขึ้นแล่ลงรถมันไหลมากล้นวิ่งแล่นลงหม้อพร้อมไปเมืองสวรรค์บัดหามันลงคอย มีแต่ว้อยว้อยวิวลิ้วลิ้วลีแลดปั่นหัวลงจากฟ้าผาคอยว่าคอยไปจุดข้อหมายแล้วก็ได้วิ่งแกเรื่องวิ่งแล่นลงไก่เอาละน้อยนายไฟก่อนมาฟ้อนแจแปลว่าโคศกข่อยหมอนุดำซ้ำละว่าประวัติการไปมาเอาละน้อซ้ำนี่ตัวไฟสีอวยลง
โอ้โห
อ๋อมันกันยาเนาะ
อันคือบ่ว่าอันนั้นให้เพิ่นฟังแหน่
โอ้ ผมนี่อึ้ง
ที่
อัน
โอ้
อันอีหยังย่ากินปิงอันเป็นอัน
โอ้เว้า
นิทานสอนลูกสอนหลานแหม
นิทานยาจินปิงก็ได้นิทาน
โอ้ อ่ะเดี๋ยวครับ
เกะกะบ่ล่ะนั่งเก้าอี้นั่ง
พี่น้องเบิ่งอยู่เมื่อกี้เนาะผม เพิ่งจะผมสวัสดีกราบสวัสดีคุณตาครับคุณตาแล้วก็ยาวเลยเมื่อกี้เนี่ยโอ้เป็นทำนองที่สละสลวยครับ ยุคนี้สมัยนี้พ.ศ. 2560 หรือปี 2016 หาฟังยากเลยครับพี่น้องครับ
บ่มีแล้ว
แต่ว่าเมื่อกี้มามื้อนี้มาเห็นคุณตาตอนนี้ โอ้ตานี่บ่มีแห้งมันบ่ครับตอนนี้
โอ้ยมันก็ มอทั้งที่ตายแล้ว
โอ้ โอ้ยหาเว้า
อันหมอชีวิต
บ่ทันไปง่ายดอก <laughs> ตาอายุเท่าใดแล้วแม่
84 ปีนี่ละ
84 ปีเนาะโอ้
84 ปี
นี่ละ
แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ย สังเกตนะครับบ่มีสคริปต์บ่มีหยังนะคุณตาเว้าไปแบบ ยาวเลยเมื่อกี้เนี่ยจักนาทีเนาะพี่บ่าววง <laughs>
อัน
4 นาที
เอา
ไอ้เนาะไอ้ก่อน
ก่อนเอาก่อน
อันย่ากินปิงอีหยังจังสันนิทาน
ที่ไอ้ เมื่อกี้ที่คุณตาเว้านี่คือผญาแม่นบ่ครับหรือว่าเป็น
ก่อนแนะนำตัวเรา
เป็นก้อนพญานะ
อ๋อเป็นกลอนผญาเป็นกลอนแนะนำตัวเนาะ
เป็นก้อนพญาเป็นก้อนเป็นน้ำตัวตะกี้ก็เว่าเสียงเงานะมันทุกมันเว่าเงาบ่ได้มันเมื่อยมันเมื่อยล่ะ
อ๋อครับบัดนี้ แล้วเริ่มเว้ามาโดนปานใดแล้วคุณตา
เว้าโดนโอ้ตั้งแต่กี้ก็เป็นโฆษก
<laughs> คือสิโดนอยู่ผมคือสิบ่ทันได้เกิด
ถ้าปีก็เป็นโฆษกเนาะแต่เขาบอก
ครับอ๋อเป็นโฆษก
ขันท่องว่าท่านได้เป็น
ลืม อันนี้บ่
ครับคุณตาครับนอกจากบทกลอนผญาแนะนำตนเองแล้วเมื่อกี้เนี่ยมีบทกลอนแบบใดอีกบ่ครับ
มีครับมี
กลอนแบบไหนครับ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สามองค์นี้ก็เป็นหลักสำคัญของพระพุทธศาสนา ผู้ใดเคารพนับถือด้วยความใจจริงผู้นั้นย่อมได้รับความสุขและความเจริญอย่างยิ่ง ไม่มีขอบเขตจำกัดเหมือนกับที่คนโบราณถือว่าเมื่อมีแก้วสารพัดนึกไว้ในมือแล้วจะปรารถนาสิ่งใดก็สมประสงค์ ผู้ถือพระรัตนตรัยนี้ก็เหมือนมีแก้วสารพัดนึก จะปรารถนาสมบัติในชีวิตนี้ก็ได้จะปรารถนาสมบัติในชีวิตหน้าก็ได้หรือจะปรารถนานิพพานก็ได้ ท่านจึงมีคำเลือกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าพระรัตนตรัยก็แปลว่าแก้ววิเศษสามดวงแก้ววิเศษสามดวงก็คือพระรัตนตรัยนั้นมีคุณแก่เราอย่างไรท่านก็มีคุณแก่เราคือพระพุทธทรงตรัสรู้ธรรมอันประเสริฐและทรงสอนผู้อื่นให้รู้ตามพระธรรมเป็นวิธีปฏิบัติที่ดีจริงและคุ้มครองผู้ปฏิบัติได้จริงพระสงฆ์เป็นผู้ที่มีเมตตากรุณาท่านสืบศาสนาไว้และสั่งสอนธรรมแก่เรา วัดจะดีมีหลักฐานก็เพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยก็เพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านกับวัดผัดกันช่วยอำนวยชัยถ้าขัดกันจะบรรลัยทั้งสองทางสันจะขอกล่าวคำว่าสวัสดีและขอกล่าวคำอวยพรให้มีแด่ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ท่านพุทธมามกบริษัททั้งหลายได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกองการกรกุศลได้น้อมตนของตนเข้าถึงซึ่งพระรัตนตรัยสรณคมข่มเสียซึ่งมารร้ายและมลทินไม่ให้มีในกมลจิตตสันดานอันเป็นตัวที่ไล่กาดภาคเป็นยุรยัดย้ายบ่ายน้ามาสู่พระอารามหรือสถานที่ทำบุญอันเป็นคุณมหาคุณอันเป็นคุณมหาศาลขอจงบันดลบันดาลให้เจ้าภาพเจ้างานเจ้าทานและบริจาคซึ่งมีมากในจำนวนนี้จงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลได้ผลอันพอใจปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ได้ดังมโนสมนึก ขอให้ยมพระบาลจงมาจารึกบันทึกชื่อของท่านผู้ที่มาทำบุญในวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทั่วหน้าถึงแม้ว่าท่านทุกคนที่มาในงานในวันนี้ท่านจะเคลื่อนที่ไปอยู่ในแห่งหนตำบลใดจะไปเหนือหรือไปใต้จะไปทางน้ำหรือทางบกจะไปตะวันตกหรือตะวันออกตามซอกเขาลำนองผาตามป่าดงและทุ่งนาขอเทพาผู้ศักดิ์สิทธิ์จงมาสิงสถิตแนบสนิทท่านศรัทธาให้ได้เป็นเศรษฐีมหาศาลทุกการทุกสมัยเทินก็อีกอย่างหนึ่งขอให้เทพเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลายผู้ที่มีหูทิพตาทิพย์จงมาเป็นอักขีพยานในการทานของพวกท่านในคราวครั้งนี้ ขอให้ท่านทุกคนจงไปดีมาดีมีความสุขทุกกิริยาบถมีจิตใจที่สะอาดหมดจดปราศจากความตระหนี่ขี้เหนียวสละความละโมบโลภเลี้ยวออกจากจิตใจที่เป็นอย่างดีขอผลทานส่วนนี้จงเป็นบันไดแก้วบันไดทองรองรับท่านที่เป็นเจ้าของให้ถึงวิมานแมนแดนสวรรค์ในยามขันไปในภายข้างหน้า ขอให้เป็นดังคำสันว่ามานี้ทุกๆคนเทินครับสุขาสังคัสสะสมัคคีสมัคคานังตะโปสุโข สัพเพสังสังฆภูตนังสมัคคีวุติสาธิกาความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุขความภาคเพียรของหมู่ชนผู้พร้อมเพรียงให้เกิดความสุขความพร้อมเพรียงของหมู่ชนยังเจริญให้สำเร็จครับ โลกที่ตั้งเที่ยงมั่นเสมอดังนิรพานคืออาการสมัคคีประกอบน้ำค่อยตั้ง มนุษย์จึงที่ยั่งค่าข้างจักรวาลมนุษย์โลกสามัคคีเป็นท่องไส้บกไห้สะบัดปิ้นปิ้นหันขาดจากสามัคคีเท่านั้นมาตั้งเพียงในโลกาสามัคคีค่อยหาความสุขแก่คนม้วนพร้อม ควรถนอมใจไว้อย่าล้วนเล่หาโกรธจะหาโทษกลัวเวียนของจองน้ำสามัคคีเป็นเสาคำพดุงหมู่ค่อยสมานทำการงานขั้นทั้งมีสามัคคีก็อยู่ในใจเจ้าทำอันใดก็มีหน้าทราบภาษาจงประกอบถ้าหากทำถูกระบอบแล้วจะเลื่อนยิ่งกว่าสุแนวเนาะครับเนาะเพราะว่าความสามัคคีก็เป็นพละกำลังอย่างใหญ่มหาศาลประเทศชาติบ้านเมืองจะอยู่ได้ก็ต้องอาศัยความพร้อมเพรียงอาศัยความสามัคคีความสามัคคีก็คือความพร้อมเพรียงได้แก่การร่วมแรงร่วมใจกับคนอื่นเป็นคุณลักษณะของผู้ที่ทำงานใหญ่สำเร็จทุกคนก็คงจะทราบอยู่ว่าคนเรามีความจำเป็นที่จะรวมกันให้เป็นกลุ่มก้อนเพราะคนเรามีงานอีกหลายอย่างที่ตัวเราเองไม่อาจทำได้ ไม่ว่าในการสร้างความสุขในการกำจัดภัยในการป้องกันอันตรายหรือในการสนุกสนานร่าเริงเราจะต้องมีเพื่อนฝูงมาร่วมกันอีกหลายคนความสามัคคีรักใคร่ปรองดองกันนั้นนอกจากเป็นเหตุให้เราได้ทำงานใหญ่สำเร็จแล้วยังเป็นทางให้พวกหมู่มีความสุขได้ในทางตรงกันข้ามการแตกแยกสามัคคีย่อมได้รับความทุกข์ฉะนั้นเราทุกคนควรตั้งอยู่ในความสามัคคีธรรมและควรส่งเสริมสามัคคีของหมู่คณะเส้น รู้จักผ่อนผันสัญญากับคนอื่นรู้จักให้อภัยแก่กันรู้จักรวมกำลังกับคนอื่นไม่กล่าวหาว่าร้ายใครๆไม่พูดไม่ทำให้คนเขาแตกร้าวสามัคคีกันอันนี้ก็เรื่องความสามัคคีสมานังผู้ที่มีความสามัคคีก็มีการผ่อนผันสัญญาให้กันเด้อครับเด้อมีการให้อภัยแก่กันมีการร่วมกำลังกับคนอื่นบ่กล่าวหาว่าร้ายบ่เว้าเสียดสีบ่เว้าเยาะเย้ยบ่เว้าพื้นท่านควรแล้วก็บ่ส่งเสริมให้คนแตกร้าวสามัคคีกันอันนี้ก็เรื่องความสามัคคีสมัคคานั่งความสามัคคีกับผู้อื่นไกลย่นย่อเข้ามาก็อยู่ในศีลของเฮาคือเก่านั่นล่ะขาดจากศีลก็ขาดจากความสามัคคีเพิ่นจังว่าศีลเป็นกำลังอย่างเลิศศีลเป็นผู้นำอย่างประเสริฐศีลเป็นสะพานอันมีศักย์ใหญ่ ศีลเป็นกลิ่นที่หอมไม่มีกลิ่นอื่นที่ยิ่งกว่าศีลเป็นเครื่องลูบไล้อย่างประเสริฐและเป็นเครื่องขจรทุกทิศศีลก็คือสุคติพิภพผลศีลก็คือสมบัติพัสถานองค์สมเด็จพระศาสดาท่านตรัสไว้ว่าศีลเป็นมรรคาทางสวรรค์ศีลเป็นมรดกตกทอดจากอัศจรรย์ ศีลของพระองค์นี่ไส้ทวนลมไปทั้งเหนือและใต้ศีลของพระองค์นี่หอมเหลือเฟือย่อมเป็นเครือสุขแก่เราทุกเวลา เป็นจังว่าศีลนี่มี มีคนแท้สังกยาแสนโกรธโทษบ่มีดีๆมีแท้ว่าแต่คุณความสมบูรณ์ทั้งข้าวอาหารบ่อดอยากปากก็หอมบักร้อนหวานจ้อยอร่อยหูบ่มันจันละคู่ยามมาอยู่น้ำเฮาขั้นแม่นเฮาไกลไปกินหอมหายซ้ำศีลของประจำทำนี่หอมดีบ่เลือกบอนขับจรไปทุกได้ไกลใกล้สุขท่องถึงทิ้งกูโทษนี่มีคุณอันนั้นเอกปกติเฮาอยู่แล้วความเก่าอยู่บ่เศร้า องค์พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตทั้งศีลให้คนยินดีดอมประพฤติตนคนเว้นให้เป็นคนดีแท้งามองค์ทรงสะอาด ไผมีศีลต้องเป็นผู้สลาดเยี่ยมเจียมไว้ที่สูงความพระองค์มุ่งไทยเฮาอยู่สบายตนให้คนมีสมบัติหมื่นกองพันซองศีลเป็นของพระองค์ตั้งระวังตนให้ทีเด้อระวังให้ดีๆยังได้ข้ามฟังควงหลวงปวงให้ฝ่ายคนเนาะศีลก็ได้แก่ปนาทินากาเมมุสานี่ละ ครับไผกินเหล้าเมาสุราว่าปวงทำให้เฮาง่วงหลงด้วยเหตุเมามันบ่ฟังคำเฒ่าตายง่ายพ่อและแม่มันเป็นคนประมาทแท้มานั่งเจ้ายาสุธรรม มันที่เป็นคำแท้ทำตัวให้ตกตัวไผบ่มีศีลอยู่กลัวตัวเจ้าก็บ่ดีไผผู้ไปตีขาปาหน้าบังเบียดเป็นเพราะความแค้นตีขาด้าตีคนแบบนี้อายุบ่ยืนยาวพลันตายแต่ปฐมไม่ยังน้อยเปรียบเป็นผักในหญ้าใบมันก็ยังอ่อนถูกมูนอนระบงกัดให้เหี่ยวตายเป็นเพราะความทวายทำบาปปาหน้าจึงได้เวียนมาตายตั้งแต่โตยังน้อยไผผู้ก่อยใจด้วยประพฤติลวงอธินาไปหาเราเอาของหมู่เขามาใส่มันจะเป็นกำไห้ไปอาบายขมใหญ่พ่อตะม่อมจะคันในมาเกิดเป็นคนแม่นที่มีเงินทองหลายเหลือล้นก็ถูกขโมยปล้นถูกจนไปทิ้งญาติมีไหนก็บ่ได้เขาล่อหลอกเอาเป็นเพราะกรรมของเจ้าลักลวงของเขาจึงได้เป็นคนทุกข์ยากจนข้าวนี้ไผผู้มีใจด้วยประพฤติลวงกามมีทำนอกใจสามีแห่งผัวจริงแท้เป็นคนเย่เสเหรียญกามมีลักลวงแม่นที่มีลูกเต้าสอนได้ก็บ่ฟังมันบ่ฟังคำขอคำสอนพ่อแม่มันบ่ได้เอาเยื่อในขอพันสอนทั้งเป็นคนปวงบ้าเมาโลภน้ำกามอันว่ากำถนองให้ไพ่ไหลโต้ตอบจึงได้ลูกให้สอนได้ก็บ่เอาไผผู้เว้าเนาะขาดจากความจริงเพราะว่ายิ่งใส่ใดประพฤติตัวสันนี้มีแต่ตัวอยู่เรื่อยอำพังเว้าลายตายแล้วลงสู่พื้นในหม้อแผ่นแดงพ่อแต่ม่อมจากหันไหนมาเกิดเป็นคนก็เป็นคนปากเหม็นบ่ยังมีไผใกล้แม่นที่ว่าจะเว้านำไผบ่ถือเสียเว้าให้เบี้ยบ้านของแท้บ่เสือคำอำนาจเว้าห้ามไผบ่ยันย้อนกรรมแต่ก้อนและตอนทำให้เสื่อมสูญ
ครับผม หลังจากที่ผมเหตุผลในชีวิตครับ ฟัง คุณปู่เนาะต้องเปลี่ยนเป็นคุณปู่ปู่หนูดำนะครับ
อา
ผู้หนูดำเบ้าพญา
เว้าผญาไป สองเรื่องนะครับ เดี๋ยวก่อนสิจากกันมื้อนี้
อา เว้านิทาน
อยากให้คุณตาเว้าผญาเป็นเรื่องเล่านิทานให้ฟัง กับชีวิตหลากมุมเหตุผลในชีวิตมื้อนี้ครับ
สัญญาพรรณนาให้นิท่านเดิมตั้งแต่เก่าพ่อให้พวกผู้เฒ่าฟังได้คู่สุคนยังมีย่ายหนึ่งนั้นเฒ่าแก่ไว้ชรา มีบุตรตาคนเดียวคอยถนอมเพี้ยนเลี้ยงย่ายก็เครื่องใจแค้นบุตรตาบ่มีครูอยู่มาหลายขบเขาฤดูคนผ่านมา ยังมีลูกสะใภ้คนหนึ่งพอดีเป็นคนกาลคีนี้ชื่อว่าแฮมเสด้อเจ้าเอามาเฝ้าแท่นเฮียงเลี้ยงงาหลายขบเขาเรือฟุ้นพ้นผ่านมา ลูกสะใภ้เลยสั่งยาหมางเหม็นค่อยไทกรรมเทเวียนอียาย้ายบ่มีแล้ว ย่ามลูกขี่หลานขี่ท่าเฮียนว่าตายาขั้นกดลมแก้วแตกย่ามใดว่าตายาเป็นคนต่ำซ้อผัวบ่มีแล้วขั้นมันหยอดกินฮ้อนมันเฮ็ดให้เป็นเย็นเข้มกะเข้มหลายใส่เกลือตั้งสามถ้วยจางกะจางน้ำทั้งเกลือกะบ่ใส่ยายเลยกินบ่ได้น้ำตาย้อยยาวลงมือหนึ่งนั้นยายเลยเว้าต่อลูกบุตรตาว่าบักเสียงเอ้ยเมียมึงนี่มันบ่ดีเอาไปส่งสาทร อยู่น้ำยาบ่ได้บาเท่าให้หำเพิ่งทางลูกไทยก็เลยเว้าให้ฟังเบิ่งอีกที่สองค่อยตาหาความสุขกดบ่มีพ่อน้อย ค่อยไปหลายก็เลยจ้อยค่อยไปหลายก็เลยย่อยย้ายเลยคิดค่อยๆน้ำตาย้อยยาวลงพอคุณย่าเจ้าเฒ่าแก่ชราการหูตาเสียกับบ่คือยังน้อย มือหนึ่งนั้นยายเลยเว้าต่อลูกสะใภ้คำมวนหวานหูว่านางเอ้ยกูนี่อยากของดีให้ค่อยหาเสด้อเจ้า หาลับเท่ามาให้ขวนใจแต่ไผ่ยากูนี่อยากแท้ๆน้ำลายฟงอยู่บ่เศร้า ทางลูกไผ่ก็เลยว่าเฒ่าหานี่บ่มีงานคิดอันหาแต่แนวกินให้เอาหลายก็บ่ได้ว่าเราไว้ว่าเฝ้าเดินไปลงทงไปสอนเท่ามาใส่ลงขี้ข้วยนั่นเป็นใส่น้ำว่าเราเอาไปให้ยายกินอยู่ในบอนซ่อนสะด้วนแจ้งแจ้ยายยำตอนขี้ข้วยยายเลยว่าห้วยห้วยห้วยเท่าเนาหรือได้เหอคือจังเห็นขี้ข้วยเนาะสั่งเอามาแท้เอานี่แม่นั่งแหละแม่กินมันบ่แซ่บกินคำใดก็บ่ได้เหม็นแท้แต่ขี้ข้วยทั้งลูกไผ่ก็เลยว่าห้วยห้วยเท่าหานี่หาติกลัวมากินดีก็ว่าบุญกูแม่กูสิเทมันถิ่มให้หมากินยังดีกว่ายายเลยปากบ่ได้น้ำตาย้อยยาวลง อยู่ต่อมาได้ไปบ่ได้นอนอยู่กับหมอนคิดจะกินแกงป่าที่อิ่มโดนพลายมือคือสิพากินข้าวหลายนับหลายค่ำก็ได้แน่ก็เลยบอกลูกสะใภ้ไปสอนแน่อีนางลูกสะใภ้เลยได้ทาหาหวิงไปเที่ยวหาตักป่าอยู่เลาะหนองข้องบ้านบ่ท่านนานนางก็เลยตักได้เอาปิ่งโตบักใหญ่ตักเอาไปใส่ของที่เมียปิ้งให้ยากินส่วนว่ายาอยู่บ้านคิดอันอยู่ในใจที่ได้กินแกงป่าที่อิ่มโดนพลายมือคือสิพากินข้าวหลายคำที่ได้แน่ว่าแล้วเอาไปให้ขวนใจเธอไผ่ยาส่วนปิ้งปูปิ้งป่ามันพันกินที่ท้องหมดเตียงบ่ให้เหลือ ยายเลยบายไม่เห็นทางป่ามันบ่เปียยาในกินบ่ได้มันหยาบโพดว่าอีนางมีตัวเดียวเลยล่ะเอามาลองมึงตัวใหม่ตัวนี้กินบ่ได้มันหยาบแท้อีหลีทางลูกไผ่ก็เลยว่าเท่าหาเนี่ยหาตีกินคือพระมีตัวเดียวปลารถให้คอยอดสายยำน้ำในทั้งเปื่อยทำส่งบ่หูเรื่องเอาหูลงไปกลางทำส่งบ่หูเรื่องให้ยายยำตอนปิ่งเฮียนหนึ่งอยู่ใกล้ๆเอาปิ้งป่ามาส่งพ่อดีไปเห็นยายกินปิ้งก็เล่าถามจ่าเว้าว่าคุณยายเอ้ยแม่นเจ้าได้กินข้าวกับหยังเนาะคุณแม่สั่งไม่เห็นก็ได้สั่งไม่เห็นก็ได้แม่นปลาปิ้งแต่เหิงยายเจ้าเว้าจักว่าปลาหยังถูกูมากินมันเหนียวแม่นปลาหยังแท้จักแม่นปลาหยังแล้วกูกินมันก็บ่เปียเขาเลยบอกให้รู้ว่าปิ้งปิ้งตัวแม่ยายพ่อได้ยินยังท่านก็ม้อยเมื่อยในมโนปาติโท มึงสั่งกูอีสัวเวียนป่านนี้ว่าแล้วอาเชนคงกงข้อหักสิออกก่อนที่หมดบทเมื่อนย้ายเท่าได้ทรงเวียนสาธุเด้ออินยุฟ้าเทวดาผู้ครองโลกขอให้มาช่วยป้องปองขาผู้ทายเว้นย่ามขมดหมดเมียนมรณะตายไปแม่นผู้ใดที่มาหามยาสมีทั้งขึ้นแม่นที่เตือนเศร้าบ้านเศร้าเมืองก็แล้วแต่ให้ลูกสะใภ้ไปหามขาไปใส่ไฟยาให้มันอยู่ได้มันขวางโลกเบื้องคนให้มันมรณะตายพำกันกับขาให้มันมรณะเมื่อนตายไปมรแมงพ่อแต่แซงไว้แล้วย้ายเถ่าก็เล่าตายส่วนลูกชายว่าที่หามทบเมียนไปปงไว้ในป่าหาผู้มาหามทบเจ้าย้ายเถ่าก็บ่ไหวส่วนลูกไผ่เป็นตั้มหูบ่มีถอยมันก็ดีใจหลายว่าญาตายที่หมดเรื่องบ่มีแนวเครื่องแค้นแทนไปไทยใจต่างเอาหูลงไปกลางหูว่าท่านในกู้เขาที่เอิ้นช่วยหามทั้งลูกไผ่เพิ่นพันหัวยามยามที่หามยาไปเผาพ่อจะเอามือบายนกกายขั้นแต่ต้องศพก็ล่องลอยขึ้นเนาะหามไปสะยองยองพ่อต้องหอดกองพ่อนั่งก็ออกบ่ได้นักแน่นดังหินดินกระดินบ่ได้น้อมอยเมยในโมโนโสตกลงเลยเผาพำกันเข้านั่นจิตกัดสันทั้งบ้านเสียงบ้านกันดานมัดผูกหูบ่ท่านในกู้ที่ตายพ่อมีน้ำยามันพ่อแต่เกิดจากขนั้นมาเกิดเป็นนกไปเที่ยวท้ายจกกินคำขึ้นเสียงห้องบอกให้ผัวของข้ากลับเมื่อนกกู้หุกกู้หุกกู้หุกมันในห้องสมือปางพุ่นต่อมาเด้อครับเด้อลูกไฟกับยาบ่ถือกันกับแต่สมัยนั้นละมา ตายจากทางนั้นก็ว่าเป็นนกเข้าห้องอยู่กู้หุกกู้หุก
โอ้
ค่ะนี่ล่ะนิทาน
ครับผมเป็นไดน้อครับกับบทกลอนผญาของปู่หนูดำนะครับโอ้ผมเหตุผลเหนือชีวิตฟังนี่ผมขนลุกเลย เพราะว่าสิเป็นกลอน แนะนำเจ้าของกลอน สรรเสริญ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็กลอนลูกไผ่ปิ้งปลิงให้ย่ากินโอ้ฟังแล้วนี่ได้ข้อคิดเรื่องศีลห้าเรื่องรักษา
สามัคคีนำ
สามัคคีนะครับเรื่องโดยเฉพาะยุคนี้ครับประเทศไทยเฮาก็ เกิดความแตกแยกนะครับฟังบทกลอนของ ปู่หนูดำแล้ว อยากให้คนไทยได้ฟังนะครับสิได้เกิดความสามัคคีกัน มื้อนี้ผมโชคดีครับได้มีโอกาสมาฟัง คุณปู่หนูดำครับอายุ82ปีเว้าผญาให้ฟังซึ่งซุมื้อนี้ สังคมไทยเฮาก็เกือบจะบ่มีให้เห็นเกือบจะบ่มีได้ยินแล้วจั่งใดก็ คันมีโอกาสผมก็อยากจะมาหัดเอาอยู่แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าสิได้มีเวลามาหัดบ่แต่ก็สิแวะเวียนมายามมาเยี่ยมปู่หนูดำอยู่เป็นประจำครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ชีวิตหลากมุมกับเหตุผลเหนือชีวิตครับ